ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพซ่าพากินแบบบ้านๆ Channel ครับ มื้อนี้ได้เมนู น้ำพริกผักลวก นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่นะครับ คันแสงสะท้อนจากข้างหลังก็ขออภัยด้วยครับ คันภาพบ่ชัด น้ำพริกผักลวกจ้ะ แล้วก็ผัดไข่ดอกโสนเหมือนเดิมครับ เมนูแบบบ้านๆ อยู่กินแบบบ้านๆ คือเก่าครับ บ่มีหยังพิเศษ บ่มีหยังเปลี่ยนไปจากเดิม เพิ่มเติมขึ้นมาก็ยังมีข้าวกิน มาครับมา กินข้าวนำกันครับ